น้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ เมื่อวานนะปุ้ยได้โจทย์สองโจทย์ เรื่องเกลือเรื่องนึง แล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่ปุ้ยยังไม่ได้ส่งการบ้าน คือเมื่อวาน ตื่นมาตอนเช้านะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่างใช่ไหมคะ พาแม่เข้าห้องน้ำนะคะ แล้วทีนี้น่ะ แม่เข้าห้องน้ำ แล้วแม่ก็นั่ง แล้วแม่ก็ฉี่ แต่ว่าแม่ไม่ถอดกางเกง <laughs> กับแพมเพิร์สออกนะคะ กิเลสมันบอกว่า กิเลสมันว่าสุขใจ ตอนนั้นนะคะ ตอนที่เห็นแม่นะคะ ตอนที่เห็นแม่ไม่ถอดกางเกง แล้วมันมีอาการทุกข์ในใจเกิดขึ้นนะคะ มันถอยหลังมาจากแม่นะคะ เดินถอยหลังออกมาข้างนอกก่อน แล้วก็มาตั้งหลักอยู่หน้าห้องน้ำ แล้วก็มองแม่ แล้วก็กิเลสเห็นอาการกิเลสมันบอกว่ามันสุขใจ อยาก อยากให้แม่ถอดกางเกงนะคะ มันทุกข์ใจถ้าแม่ไม่ถอดกางเกง กิเลสมันบอกว่าถ้าแม่ไม่ถอดกางเกงอ่ะ แล้วมันก็ต้องอันนี้อีกใช่ไหมคะ แม่ลืมถอดกางเกงน่ะ ก็ต้องซักกางเกงอีกอะไรเงี้ย มันอยากได้ให้แม่จำได้ว่าว่าเข้าห้องน้ำน่ะ แม่ต้องถอดกางเกงนะ จะได้นั่งแบบ แบบไม่เปื้อนน่ะ ไม่เปื้อน กางเกงแบบเนี้ยนะคะ แล้วพี่ปุ้ยก็เลยสวนหมัดกับกิเลสบอกว่า เออ แม่นะเขา เขาความจำเสื่อม ที่เขาจำไม่ได้ว่าเวลาเข้าห้องน้ำน่ะ ท่านต้องถอดกางเกงด้วย ส่วนเองน่ะเหรอ เองน่ะปัญญาเสื่อม เองน่ะอยากได้ความสุขใจอะที่แม่ต้องถอดกางเกง เองจำไม่ได้ไงว่าแม่เขาจำไม่ได้ แล้วเองก็จำไม่ได้หรือไงว่าเองคิดแบบนี้ทีไร อยากแบบนี้ทีไร เองก็ทุกทุกที แม่น่ะน่าสงสาร ท่านจำไม่ได้ แต่เองน่ะจำได้ เองก็ไม่จำ ถ้าให้เองอ่ะไปเป็นแม่ เองจะเอาไหม กิเลสมันบอกว่ามันก็ไม่ มันไม่อยากเป็น มันไม่เอาค่ะ หลังจากนั้นก็รอให้แม่ฉี่เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วค่อยพาแม่ถอดกางเกง แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ไปใส่ชุดใหม่ให้แม่ค่ะ ค่ะ ส่งการบ้านครูรุและพี่น้องประมาณนี้นะคะ เชิญพี่น้องเติมได้เลยค่ะ กิเลสมันปัญญาเสื่อมค่ะ
อ่า ถ้าแม่ฝันตอนกางเกงน้องปุ้ยก็จะไม่ได้เห็นกิเลสตัวนี้สิ ต้องขอบคุณแม่ฝันนะจ๊ะที่ทำให้น้องปุ้ยได้เห็นกิเลสได้กล้ากิเลสตัวนี้ค่ะ อนุโมทนากับน้องปุ้ยจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะพี่นิด
เห็นด้วยค่ะ ถ้าแม่ขวัญถอดกางเกงก็ไม่เห็นกิเลสสิคะ แล้วก็
จ้ะ
ที่แท้ห่วงแม่หรือห่วงตัวเองจ้า <laughs> สาธุจ้า
ลงตัวเองจ้า
จ้า
ค่ะ ต้องขอบคุณแม่ขวัญนะคะ ที่ทำให้ลูกปุ้ยได้เห็นกิเลสทุกวันเลย สาธุด้วยค่ะ
ค่ะ แม่ขวัญขยันให้โจทย์ค่ะปุ้ยต้องรับโจทย์แม่ขวัญมาฝึกทุกวันค่ะค่ะเชิญป้าลีค่ะ
เวลาปรีเจอ
อนุโมทนากับอาปุ้ยด้วยนะคะ ลูกกตัญญูค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะอาปุ้ย
ค่ะ ค่ะเชิญป้าลีค่ะ
เวลาปรีเจอโจทย์แบบน้องปุ้ยนะคือแบบแม่ทำอะไรแบบไม่ได้ไม่ไม่สมควรทำหรืออะไรที่มันพลาดพลาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ถูกใจเราอะ มันก็มันก็เหมือนกับ หงุดหงิดใจนะแต่พอนึกขึ้นมาได้ว่าหรือจะต้องไปเป็นแบบแม่เนี่ยโหมันกลัวขึ้นมาเลยมันแบบยอม <laughs> ยอมทำทุกอย่างเลยค่ะ เลยรอดมาได้เรื่อย
ใช่ค่ะกลัววิบากกรรมค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าใจแม่
ๆ ค่ะ อืม
เราจะต้องไปเป็นสิ่งนั้นเองแม่อ่าท่านเสียสละมาก ท่านที่ว่าต้องไป อ่าไม่สบายแบบนั้นเพื่อเป็นสะพานให้เราได้เห็นกิเลสได้อ่านกิเลสได้ล้างทุกข์ใจต้องขอบคุณแม่ต้องกราบแม่ อ่าต้อง ขอบคุณแม่มากๆที่ตั้งตั้งตั้งใจทำโจทย์ให้เราเลย ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่ะ
ปุ้ยและแม่ขวัญด้วยนะคะ แม่ขวัญถอดกิเลส น้องปุ้ยก็เลยได้ถอดทุกข์ปลดล็อกออกจากใจค่ะ สาธุค่ะ
อ่าขอบพระคุณค่ะพี่การ
ขอโอกาสค่ะ
อนุโมทนากับน้องปุ้ยค่ะ
ค่ะเชิญอาออค่ะ
คือพี่อะไปสวนล้างให้แม่ ทีนี้ <laughs> คือแม่เขาก็จะคือพี่ไม่ได้ให้แม่ทำเองอะพี่จะไปเตรียมน้ำให้อะไรให้คือแม่มีหน้าที่เสียบอย่างเดียว <laughs> เสียบสายกับถอดสายอย่างเดียวแล้วมันก็ดูยากอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเราดูให้แม่ดีกว่านี่เวลาท่านถอดสายคือท่านจะมีปัญหาคือว่าเขาไม่ได้ทำบ่อยอะนะพอเวลาทำแล้วเนี่ยคือเวลาเสียบสายทีไรน้ำมันจะไม่ออกประจำเลยอะบอกเอาแม่ดึง พอดึงแล้วก็รอพักหนึ่งน้ำออกมา พอเอ้ยพอน้ำมันเริ่มไหลอ่ะละไหลแม่เสียบเข้าไปต่อแล้วก็คอยคอยดูพอเวลาท่านดึงสายออกมามันก็จะมีแบบติดมาด้วยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็บอกเอาแม่จัดการคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ทำให้หมดถึงขนาดว่าเอาทิชชู่ไปเช็ดให้นะก็ให้แม่เช็ดเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เช็ดมันก็ยังมีเหลือติดอยู่ <laughs> พอเหลือติดอยู่พี่ก็เอาไปทำความสะอาดแต่พี่ยังไม่ทำทันทีนะพี่ก็ไปทำอย่างอื่นก่อนแช่ไว้เอาน้ำยาใส่ไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนช่วงที่จะล้างสายที่มันยังติดอยู่หน่อยๆใช่ไหมคะพี่ก็เอาน้ำราดก่อน <laughs> แล้วพี่ก็คิดว่าฉันไปเอาทิชชู่มาเช็ดอีกรอบดีไหม แล้วก็นึกบอกอืมไม่ต้องหรอกมันก็ไม่เยอะเนาะแล้วก็น้ำราดแล้วก็ ล้างเอามือล้างแล้วเราก็นึกว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้บ้างแหละเนาะตอนที่เขาเลี้ยงเราเขาเจอเราหนักกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีเราก็ เราก็ไปนึกถึงที่อาจารย์เนาะอาจารย์ใช้มือล้างเปล่าๆเลยอ่ะเราก็ทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นและอันนั้นก็ของคนอื่นด้วยอันนั้นก็ของแม่เราเองอ่ะ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเยอะอะไรก็ก็ก็ทำไปแบบว่าถามว่ามันยังถึงขั้นที่ว่าจะไปจับเยอะๆมันก็ยังทำไม่ได้แต่มันก็เอาน้อยๆไปก่อนค่ะก็อนุโมทนากับน้องปุ้ยค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับอาออค่ะปุ้ยก็ยังฝึกโจทย์นั้นอยู่นะคะที่ว่าเก็บอึแม่อะไรแม่แบบนี้นะคะ แต่ทำก็ลักษณะคล้ายๆกับอาออค่ะเอาน้ำอะนะคะไปไปฉีดก่อนนะคะให้มันอึอออกไปให้หมดจากจากไอสายดีท็อกก่อนนะคะเวลาที่แม่ดีท็อกแล้ว แม่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมปุ้ยกับพ่อน่ะต้องต้องได้ช่วยกันน่ะเอาสายนั้นน่ะเอ่อเข้าเข้าไปให้แม่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ กว่าที่มันจะออกมามันใช้เวลานานแล้วมันก็ติดอึมาแบบสายที่มันแบบอืมเสียบเข้าไปนะ <laughs> ปุ้ยก็ทำแบบคล้ายๆเอาออเลยเอา
น้อง
ตอนแรกก็คือเอาน้ำเอ่อให้มันออกไปก่อนเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ค่ะเอาไปแช่แช่เสร็จแล้วแล้วอึมันจะค่อยๆหลุดไปใช่ไหมแล้วมันก็เหลือน้อยแล้วก็ค่อยเอาล้างสายแล้วค่อยเอาไปแขวนไว้นะคะ
แต่
ค่ะ
น้องก็บอก
ก็ยังภาคเพียรเหมือนกันค่ะค่ะ
น้องก็บอกว่า
ใช่ไหม
ทำไมเธอไม่แล้วทำไมเธอไม่ให้แม่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็พี่ก็นึกในใจนะโหจะให้เขาทำเองเขาเอี้ยวตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราแล้วถ้าเขาไม่อยากทำมันก็จะพลอยเป็นว่าเขาจะไม่ทำเลยแล้วก็นึกในใจว่าน้อง
อืม
<laughs> น้องทำให้ตัวเองก็แทบจะไม่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาเขาจะทำแค่ตอนที่เขาไป ไปใช้บริการล้างพิษตับที่เขาบอกดีมากทำอย่างโน้นอย่างนี้ดีมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะกลับมาทำแค่แค่ตามที่ทางโน้นเขาบอกมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไรแม้เราจะบอกว่าดียังไงแล้วเขาก็จะมาบอกว่าทำไมแม่แม่ทำเองเราก็มองว่า เราทำให้อะดีที่สุดแล้วบริการแล้วให้เขาประทับใจแล้วเขาจะได้อยากทำก็เลยว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ที่เราควรจะทำมากที่สุดค่ะก็ขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าค่ะก็ยามแต่ละเม็ดก็แม่ก็รับได้น้ำมันเขียวนะคะดีท็อกแล้วก็แช่มือแช่เท้าแบบนี้นะคะปุ้ยก็เห็นว่าแม่รับได้ในส่วน แล้วท่านก็ทานแบบเนื้อสัตว์นั้นน้อยลงมากแล้วเหลือแค่ปลากับไข่ก็บางครั้งที่ว่าพ่อทำอาหารให้ก็เป็น เป็นหมูอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็น้อยมากแล้ว ปุ้ยก็เห็นว่าอาการของแม่เนี่ยก็ตอบคำถามของปุ้ยได้ได้ตรง แล้วบางครั้งท่านก็มีความสุขกับการที่ว่าได้ฟังธรรมะบางทีปุ้ยไปอยู่ข้างล่างกับแม่ด้วยใช่ไหมแม่ก็หัวเราะเวลาฟังพี่น้องส่งการบ้านเนี้ยปุ้ยก็รู้สึกว่าได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะคะจากเมื่อก่อนในความอยากของปุ้ยนะคือแบบอยากให้แม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยแบบทุกอย่างอะไรแบบนี้นะคะค่ะก็ก็เรียนรู้กับแม่ไปค่ะค่ะอนุโมทนาค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับอาปุ้ยนะคะ ที่ได้บำเพ็ญค่ะ สาธุค่ะ
ขอบพระคุณค่ะค่ะกราบขอบพระคุณครุและพี่น้องทุกท่านค่ะ